โอลีไก่ชีด โอ้โหไก่มันไล่หลังมาอย่างดูเดือดเลือดพล่าน holy shit ชิบหายแล้วตักตันตอนตอนสบาย ไม่ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้อยู่ผม NosatokungZ นะฮะกับเกม ตีนไก่นะครับผมเนี่ย Chicken Feet นะครับผมเดี๋ยวเราจะ new game กันไปเลยนะฮะ ไป เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะฮะเพราะถ้าผมแปลผิดแปลถูกอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไดแลนด์ บาสเซตพรีเซนต์ Chicken Feet ตีนไก่ผจญภัย
It's my pleasure to welcome you to the most sophisticated
ประมาณว่าเราได้รับภารกิจมาให้ตามหาไก่ยักษ์นะครับผมในศูนย์วิจัยอะไรสักอย่าง แล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าเป็นทีมที่ดีแล้วทำไมเรามาคนเดียววะ มันรู้สึกหน่วงนิดหน่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปรับเมาส์ก่อน ขนาดปรับมีเดียมนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องปรับโลวะ โอ้
All right, our first destination is actually below us. So, find a way to get there. Maybe through a vent? Good luck.
อะไรมันให้ไปอะไรสักอย่าง ไปให้ไหน use when to rest next อะไรสักอย่าง เว้นเหรอคืออะไรฮะ โอเคครับมันให้หาช่องลมนะฮะเพื่อเป็นทางไปต่อโอเคเดี๋ยวเดินหาช่องลมแล้วกัน Welcome ยินดีต้อนรับอย่างนั้นเหรอ แล้วช่องลมในอยู่ไหนล่ะฮะ แล้วเรามีอะไรเรามาตัวเปล่าแล้วเนี่ย อุ้ยอันนี้ไปต่อได้ฮะ อันนี้เป็นอะไรอ่านไม่ออก exhibition มันแปลว่าอะไรกันนะโอเคเหมือนจะมีทางเดียวครับที่เราไปได้ครับท่านผู้ชมครับ โอเคข้างในก็มีถังปานิโมอยู่แล้วทางนี้เราไปได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไปได้ฮะท่านผู้ชมแล้วก็ไอไก่ที่เราต้องหานี่มันอยู่ไหนกัน ถังปานิโมเต็มเลยฮะ มันจะหน่วงๆนะผมรู้สึกหน่วงเกมเขาออปติไมซ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ฮาร์ดแวร์ผมค่อนข้างจะเก่านะครับผมยังใช้เป็น GTX 1050 Ti อยู่เลยนะครับผม อันนี้เหมือนจะให้เข้ามาเฉยๆปะ โอเคไม่มีอะไรฮะ โอเคอันนี้ก็ห้องเดียวกันเลยปะเนี่ยฮะ ถ้าจะอะไรเรืองแสงฮะ ไขควง โอเค เหมือนจะให้ไปขันช่องลมนะ ใช่ไหมโอ้โหมืดตึ๊บเลยฮะท่านผู้ชมฮะอุ้ยประตูปิดเองด้วยชิบหาย โอ้โหล็อกด้วยชิบหายแล้วไก่มันจ้องจะเล่นเราฮะท่านผู้ชมฮะ จังหวะนี้คือไก่มันจ้องจะเล่นเราอ๋อนี่ไงช่องลมนี่ไง โอเค กดย่อกดตัวไหนตัว C โอเคครับ ไปเราไป area ต่อไปกันเลย
Hey, I just want to tell you, you gotta be very careful here.
โอ้โหบอก
You really shouldn't underestimate this thing. If you do see the chicken, just run. Try to hide somewhere where he can't reach you.
โอเคมันบอกให้เราระวังตัวมากๆนะครับผม แล้วก็อย่าไปทำอะไรบุ่มบ่ามนะถ้าเจอไก่ก็ให้วิ่งเลย ทำไมฮะไก่มันแบบอันตรายขนาดนั้นนะ โอ้โหแม่งโคตรหน่วงเลยเดี๋ยวผมขอสักครู่นะฮะท่านผู้ชม โอเคโอ้ดีขึ้นนิดหน่อย โอเค เกมเขา optimize ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าราคาขายนี่ก็เกือบ100เลยทีเดียวเชียว โอเคลงมาแล้วฮะท่านผู้ชม เอ๊ มีอะไรให้เราใช้ไหมอันที่มีให้เราใช้น่าจะเป็นอันที่เรืองแสงนะ โอเค แล้วให้เรามาล่าไก่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่ให้ปืนเรามาเลยวะ ทางนี้ไปไม่ได้ล็อกอยู่โอเคครับ เฮ้ยเงาอย่าบอกนะว่าเงาไก่เหรอ ใช่มาหรือไม่ฮะอุ้ยเชี่ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้วเอวิ่ง
What, you saw it?
เห็น แล้วเหรอ
Be very careful. Make sure you don't let it catch you, obviously.
ระวังตัว ด้วยนะ เมคชัวร์นะว่าไก่มันไม่ได้ไล่นายอ่ะ โอเคไก่ไม่ได้ไล่กู
Listen,
เอาฟังนะ
I know this might seem annoying, but there are three levers down here that you'll need to pull.
ฉันรู้ ว่าอะไรสักอย่าง
They'll open the door that's going to let you proceed. Now, I understand how redundant that may seem, but it's all in the name of security. All right, good luck. I'll talk to you soon. Be careful down there.
เอ้ยบอกให้แต่กูระวังตัวให้ตายเถอะ ฟูเลเวล3เพื่อ unlock พูดเลเวล3เพื่อ unlock เหรอ พูดเลเวล3เหรอ พูดเลเวล3พูดมันแปลว่าดึงปะ ดึงเลเวล3เหรอครับเดี๋ยวนะ ดึงอะไรคือดึงเลเวล3นั่นสินะครับ shift วิ่งนะปกติโอเคแล้วมีค่า status เหนื่อยให้เราด้วย โอเคไก่ไปแล้วโอเคไก่ไปแล้วครับย่องไก่ย่องไก่ มีอะไรไหมตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไร โอเคมีแต่ท่อแอร์ฮะ ทางออกอุ้ยนั่นไงทางออกปะ นี่ออกได้แล้ว เดินออกไปได้เลยไหมล่ะนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอาแม่งเป็นภาพเฉยๆให้ตายเถอะไอเวนมันหลอกกู แล้วให้เรามาทำแมวอะไรเนี่ย ฮะ ให้มาหาไก่ แต่ไม่ให้อาวุธลงมานี่นะ ท่านผู้ชมครับอยู่กับผมก่อนนะครับ มันเป็นเกม horror วะ horror หนีไก่ เฮ้ยนี่ไง อันนี้อะไรอ่ะอ๋อกุญแจนี่ไง เฮ้ยแล้วนี่ก็เราก็หนีไก่ตรงนี้ได้เออจู๊ไก่เออเป็นการจู๊จำไว้นะท่านผู้ชม เผื่อไก่ไล่เราจะได้จู๊ อันนี้ก็คงไม่ใช่ช่องลมโอ้อันนี้ก็ช่องลมข้างในนี้มีอะไรเอ่ย เอ๊ะ
We just moved Sebastian into the red cell while work continues downstairs.
โอเคเหมือนว่าอีลิกเนี่ยจะมีการจับคนมาทดลองนะครับตัดแต่งพันธุกรรมนะครับผม จากที่เขาเล่ามาก็น่าจะประมาณนี้แหละ ยิ่งไม่ใช่ซับไทยนี่ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลย โอเคหนึ่งกุญดอกหนึ่งกุญแจหนึ่งกุญแจหนึ่งอันใช้แล้วทิ้งฮะใช้ต่อไม่ได้ เหมือนนี้จะมีช่องไฟปะ สับคัทเอาท์ได้ โอ้ ว้า อย่าไก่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 จิกไก่จิกซ่อนตัวซ่อนตัวโอ้ยเชียด ขนลุกกันไงกูกลัวไก่ขนาดนั้นเหรอ ไก่ปอกปอกแถวนี้นะเจ้าโบ้ ทำไรอะ ตรงซ่อนนะ ซ่อนตัวจากไก่ฮะท่านผู้ชมฮะ ไก่สยอง ไม่งั้นไก่มันจะจิกเด็กตายบนปากโอ่งได้ นิ่งๆเลยฮะนิ่งๆเลยฮะ วู้ โอ้โหเสียงดนตรีท่านผู้ชมอุ้ย ใครปิดอ่ะ ไอ้ ไก่ไก่ ไก่ปิดช่องแอร์กู เฮ้ยซ่อนไก่ก่อนซ่อนไก่ก่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยมันเห็นมา เฮ้ยเห็นก็เข้ามาไม่ได้หรอก มาสิมามาสิมา ตีแม่งไก่ฮะ คิดว่าเก่งคิดว่าเจ๋งเหรออะ สัมไก่อ่ะ ชิคเก้นตีนไก่อ่ะนะมึงรู้จักไหมแฮมเบอร์เกอร์มึงรู้จัก KFC จาก KFC เปล่า ไก่ตาดียังวะ จริงๆไก่มันมองรอบตัวได้นะฮะ360องศาเลยนะอันนี้คือข้อมูลในชีวิตจริงนะท่านผู้ชม คือไก่มองหลังเราได้เอ้ยมันมองหลังได้มันเห็นแบบ360องศาเพราะฉะนั้นเวลาเราจับไก่ ใช่ไหม เอ๊ะมันเห็น360องศาหรือยังไงผมก็จำไม่ได้อันนั้นอ๋ออันนั้นมันนกพิราบ ไก่มันเห็นแค่180นี่หว่า ข้างหลังมันไม่เห็น หรือเปล่าผมก็ลืมละ ช่างมันเถอะ ไม่รู้ไปไก่ไหนละแต่มาทางนี้ละเอาทางนี้เป็นก็เป็นที่ซ่อนนี่หว่า โอเคฮะตรงนี้เป็นที่ซ่อน โอเคตรงเนี้ยตรงนี้ก็เป็นที่ซ่อนเหมือนกันโอเคไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเอ้ยมี มายกคัทเอาท์ละ เอ๊ะ ยกคัทเอาท์แล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เราเก็บแรงไว้วิ่งหนีไก่ดีกว่าฮะท่านผู้ชมฮะ มาสิมาสิมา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 วู้ฮู้วู้ฮู้มามาไอ้ไก่โง่ อาซี่อะ อาซี่ ทำอะไรไม่ได้หรอก อุ้ยขนลุกเฉยเลยกลัวไก่ กลัวไก่ครับท่านผู้ชมครับ ไอชิบหายแล้วเราจะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวให้ไก่มันเดินไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยสะกดรอยตามไป เสียงมันอยู่ขวาเนี่ยฮะอุ้ย ซ่อนไก่ซ่อนไก่ซ่อนไก่ เฮ้ยมันขวางทางออกเรา มันเดินมาละ เดินมาละซ่อนก่อนฮะซ่อนก่อน แหม โอ้โอ้ มาสิมาสิมา มาสิไอ้ไก่งวงนะ KFC ชิ้นใหญ่แล้วเว้ย มานะจริงเข้ามาโอ้โหผมหาทางออกไม่ได้สักที ให้ตายสิ แล้วใครมาส่งกูมานี่อย่าให้กูรู้นะ อย่าให้กูรู้นะ ไปรีบไปไปนั่นนะหัวไก่อยู่แล้วนะ แล้วก็ออกครับ ฮึบ เอ๊ะที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ อู้ โอลีไก่ชีด โอ้โหไก่มันไล่หลังมาอย่างดูเดือดเลือดพล่านโอลีชีดชิบหายแล้วตักตันเราตันสบาย ไม่ โดนไก่ไล่ ชิบหาย โอเค โอเคฮะท่านผู้ชมฮะผมจะเล่นแผนใหม่ ผมจะ เปิดไอเนี่ยในห้องนั้นอะในห้องเนี่ยที่ได้กุญแจมาเปิดอะทีหลังสุดเลยฮะ โอเค ตรงนี้ไม่ล็อกนะตรงนี้ไม่ล็อก โอเคไก่อยู่ขวามือเรา โอเคตรงนั้นเดี๋ยวเอาเป็นที่สุดท้ายแล้วกัน โอเค ถ้าเราเปิดห้องนั้นนะฮะ ไอเนี่ยมันจะล็อก นะ โอเค พอมันออกไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าห้องนั้นแล้วก็ไปเปิดประตูวันนี้ก็จะปลดล็อกแล้วผมว่า มันเสียเวลาตรงที่ว่าผมต้องออกเกมเข้าใหม่แหละ ไปไกลยัง ก็น่าจะไปไกลแล้วล่ะ แล้วเราก็เข้านี่เลยฮะแล้วก็ออกไป โอเค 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 ตอนนี้พังประตูเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้เราออกได้แล้วฮะ แต่ทางออกของเราก็คือต้องอ้อมฮะเพราะว่าไอ้ช่องนั้นมันจะล็อก ชำเลืองมองชำเลืองมอง ไอ้ช่องนั้นอ่ะมันจะล็อก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงล็อก ผมก็งงว่าทำไมมันถึงล็อกทำไมไม่เห็นไหมนามดีจังเลยเนี่ย ค่อยๆเดินไปละ อุ้ย แม่งเอ้ย เล่นใหม่อีกแล้วฮะให้ตายเหอะ มาสิมามาสิมา โอเคเราล่อมาแล้ว ถ้ามันเดินไปสำรวจทางนู้นนะฮะแล้วเราก็จะออกไปทันทีเลย ไหนวะ เอ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ว่า ไปไหนแล้ววะชิดแม่ เดี๋ยวกูเจอแล้วกูจิกแม่งตายคาปากกูแน่นอน ไปไปไปมึงอ่ะรีบไปได้ละไป ไปนู่นนู่นนู่นพี่ของเองที่ควรจะไปน่ะ เดินไปเลยเออนั่นแหละเดินไปเลยอย่าหยุดอย่าหยุดครับตรงไปครับอย่าหยุดครับตรงไปเลยฮะ โอเคมันน่าจะใช้เวลานานกว่าอยู่นะฮะกว่าจะมาทางนี้ได้ โอเคเราออกได้ละ โอเคปิดแล้วโอเคฮะ ผ่านด่านแรกมาได้แล้ว The Brand ไปในต่อ Copper
All right, you made it. Nice job.
โอ้นายทำได้ ว่ะเพื่อน
We're getting closer. Just keep going.
แล้วใกล้ความจริงแล้วไปต่อเถอะ อะไรนะยังไม่จบเลย ชิดเค โอเคผมขอพักไว้นะแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับเกมไก่นะเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น3 part นะครับเกมมันไม่ได้ยาวมากแต่ว่าก็เล่นมา15นาทีแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอาได้นะครับผมยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปนะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ